สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุด โปรสำหรับซิมเก่าค่าย ทรูมูฟ ครับ โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮัก เน็ต
คลิปนี้นะครับ เรามาพูดถึงโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดของเครือข่าย ทรูมูฟ H สำหรับซิมเก่ากันนะครับ โปรตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตความเร็ว 10 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้งาน และที่สำคัญรหัสตัวนี้มีโทรฟรีเพิ่มมาด้วยนะครับ แต่ว่าโปรตัวนี้อาจจะสามารถสมัครได้แค่บางซิมบางเบอร์เท่านั้นนะครับ ต้องลองกดรหัสสมัครกันดูก่อน อย่าเพิ่งเติมเงินเข้าไปในระบบนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ และจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเติมเงินเข้าไป แล้วสมัครไม่ได้กันนะครับ จริงๆแล้วโปรโมชั่นชุดนี้มีให้เลือกด้วยกัน 2 ช่วงความเร็วเลยนะครับ คือความเร็ว 4 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด และความเร็ว 10 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัดเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเลือกตัวนี้นะครับ จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด มี True Wi-Fi ฟรีแบบไม่อั้นให้ใช้งาน และมีโทรฟรีทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที โทรเกินคิดนาทีละ 99 สตางค์ อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบ หรือ 6 เดือน แบบนี้ราคาอยู่ที่ 220 บาท รวมภาษี รหัสในการกดสมัครก็คือ ดอกจัน 900 ดอกจัน 9837 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ หลายๆท่านอาจจะกังวลว่าถ้าเกิดครบ 6 รอบแล้ว ทางทรูจะต่ออายุให้หรือไม่ ซึ่งจากประสบการณ์ที่ใช้งานมานะครับ เมื่อผมใช้งานครบ 6 รอบแล้ว ทรูก็ยังต่ออายุการใช้งานให้อยู่นะครับ และในส่วนของการใช้งานโทรฟรี แบบไม่เสียเงินเพิ่มก็คือ เมื่อเราใช้งานการโทรใกล้จะถึง 15 นาทีแล้วนะครับ ให้เรากดวางสายแล้วค่อยกดโทรออกใหม่ครับทำแบบนี้สามารถกดโทรออกได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ใช้วิธีการนี้จะไม่เสียเงินค่าโทรเพิ่มแน่นอนครับ มาดูวิธีการในการกดสมัครใช้งานกันได้เลยครับ ก่อนอื่นอย่างที่แจ้งนะครับ อย่าเพิ่งเติมเงินเข้าไปในระบบ ให้ลองกดรหัสสมัครดูก่อน ดอกจัน 900 ดอกจัน 9837 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ รอสักครู่จะมีข้อความแจ้งกลับมานะครับ ถ้าได้รับข้อความจากระบบตอบกลับมา ข้อความประมาณว่า ไม่สามารถสมัครแพ็กเกจได้ เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการ จะเป็นข้อความประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าได้รับข้อความตอบกลับมาประมาณนี้ ค่อยเติมเงิน แล้วกดรหัสสมัครใหม่นะครับ ในคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้รับข้อความตอบกลับมาแล้ว ผมจึงทำการเติมเงินเข้าไปในระบบ และทดลองกดรหัสสมัครใหม่อีกครั้งนะครับ ผมเลือกแพ็กเกจตามในคลิปเลยนะครับ คือราคา 220 บาท รวมภาษี จะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่จำกัดความเร็ว 10 เมก มีโทรฟรีนะครับ รหัสก็คือ ดอกจัน 900 ดอกจัน 9837 สี่เหลี่ยม จากนั้นก็กดโทรออกครับ รอสักครู่นะครับ มีข้อความตอบกลับมาแล้วนะครับ ว่าสามารถสมัครแพ็กเกจสำเร็จสำหรับซิมเบอร์นี้นะครับ ใช้งาน True Move H มาประมาณ น่าจะปีกว่าแล้วนะครับ สามารถสมัครโปรเน็ตตัวนี้ได้นะครับ เน็ตความเร็ว 10 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด มี True Wi-Fi ฟรีไม่อั้น และมีโทรฟรีทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาทีนะครับสำหรับท่านที่ไม่สามารถใช้รหัสตัวนี้กดสมัครได้นะครับ อยากให้ลองเข้าไปดูในช่อง Hug-Net นะครับ ยังจะมีรหัสตัวอื่นๆ ให้ทดลองสมัครกันนะครับสำหรับซิมเก่าคือ แนะนำว่ายังไม่ต้องเติมเงินเข้าไปในระบบนะครับ ให้กดรหัสสมัครดูก่อน ถ้าได้รับข้อความตอบกลับมาประมาณในคลิปนี้นะครับ ก็ค่อยเติมเงินแล้วกดรหัสสมัครใหม่ครับผม ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ จะพยายามอัปเดตคลิปดีๆ ให้เป็นประจำนะครับผม สวัสดีครับ